จะให้ตลาดแล้วจังหวะสองยังเก็บได้ตลาดไทยมาตรงนี้ใส่โอ้โห แล้วเป็นประตูเลยครับผมนะโอ้โหเป็นด้านของ ตีโมตี้แล้วประตูช่วยด้านของ ทีพีเอสอุตรดิตถ์ผมนะขึ้นนำไปก่อนครับผมนั้นหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ นี่เอาได้ดวนเดียวนะตรงนี้หลุดไปแล้วโอ้โห อาโลเตลี่ บวกนี่สนอยทางด้านของทีพีเอสอุตรดิตถ์เตีย บอกโตเตอร์มาให้มาให้ครับ ไอ้บอดให้มาตลาดหลุดมาแล้ว
พิษณุโลกยูนิตี้ครับมาในชุดสีแดงล้วน ส่วนด้านของเชียงใหม่ เอฟซี ในชุดสีน้ำเงิน ถึงให้สัญญาณรถปิดกรอกปัดซ้ายปัดจังหวะนี้เรียบร้อยครับ โอ้ โก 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 เก็บมาจังหวะนี้เข้าทางเต็มตักแล้วครับเบิ้ลขึ้นมาเบิ้ลยาวขึ้นมาอาบูบากาดูดลงมาจังหวะนี้อาบูบากาอาบูบากาอาบูบากาดึงเข้าขวาอาบูบากาปั่นโค้งคอแล้วเป็นประตูครับโอ้โห เลยครับฟิลิปเป้เมเนส ลูกยิง เชียงใหม่เอฟซีครับได้ประตูจากเล่นหมายเลขเก้าสิบแปดครับฟิลิปเป้เมเนสครับ